สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่อพาร์ตเมนต์นะครับในเมืองบาร์เซโลนา เดี๋ยวนะครับจะไปดูเกมบาร์เซโลนากับบาเยิร์นมิวนิกนะครับที่โอลิมปิกเดมอนจูอิกหรือว่าเอสตาดิโอเดยุยกอมปันส์นะครับ ก็ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เดินทางไปที่ เดมอนจูอิกนะครับแต่ว่าจะเป็นครั้งแรกที่ไปดูบาร์ซ่าเล่นที่มอนจูอิกนะครับแถมเป็นเกมใหญ่ซะด้วยนะครับ วิธีการไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าซับซ้อนกว่าตอนที่มาดูเกมที่คัมป์นูนะครับเพราะว่ามอนจูอิกเนี่ยมันอยู่บนจะเรียกว่าเป็นเนินเขาก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการเดินทางมันจะค่อนข้างที่จะยุ่งยากกว่านะครับเดินทางได้หลายรูปแบบทั้งรถบัสนะครับ รถ รางนะครับแล้วก็ในส่วนของรถไฟใต้ดินหรือรถเมโทรซึ่งรถไฟใต้ดินเนี่ย จะต้องนั่งไปลงที่สถานีปลาซาเอสปัญญาหลังจากนั้นเนี่ยต้องต่อรถบัสไปหรือ จะเดินเท้าก็ได้นะครับประมาณ20นาทีซึ่งระหว่างทางที่ขึ้นเนินเขาไปเนี่ยก็จะมีบันไดเลื่อนเป็นระยะระยะผมเลือกทางนี้แล้วกันเพราะว่าขี้เกียจขึ้นไปเบียดบนรถบัสนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปใส่เสื้อกันหนาวเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะรอแป๊บหนึ่ง ไอ้ยะไอ้ยะ ก็ที่บาร์เซโลนาตอนนี้อากาศประมาณ10กว่านะครับ15องศา ตอนกลางคืนก็จะเย็นหน่อยเหลือประมาณสัก12นะครับก็ กันเอาไว้หน่อยเอาละ พร้อมเดินทางกันหรือยังครับไปกันครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ที่ทางรถไฟใต้ดินเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะไปที่สถานีปลาซ่าเอสปัญญานะครับก็ไม่ได้ห่างจากที่นี่มากครับสัก4สถานีเท่านั้นเอง ตอนนี้ผมขึ้นมาที่สถานีปลาซ่าเอสปัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เดี๋ยวจะต้องเดินเท้านะครับ อีก ประมาณสัก20นาทีนะครับเพื่อที่จะขึ้นไปยังสนามโอลิมปิกเดมอนจูอิกนะครับ เดินนี่ไม่ต้องกลัวหลงเลยครับ เพราะว่าเพื่อนเพียบเลยนะครับดูฮะข้างหลัง โอ้โหแต่บรรยากาศก็โอเคนะครับ อากาศกำลังสบายๆ 15 องศาเซลเซียส เพิ่งจะผ่านบันไดเลื่อนมา2ขั้นนะครับ ยังเหลืออีกเพียบเลย โอ้โหอ่ะเป็นแฟนบาร์ซ่ามันก็ต้องอดทนแบบนี้นะ ขึ้นมาถึงชั้นนี้แล้วอย่าเพิ่งเดินต่อนะครับ ถ่ายรูปนะครับ เก็บภาพบรรยากาศด้านล่างก่อน เพราะนี่เป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดอีกจุดหนึ่งของบาร์เซโลนาครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วครับ เหนื่อยจะต้องถอดเสื้อกันหนาวเลย คือมันเดินแล้วก็ผมเหงื่อออกเยอะพอสมควรนะครับ ด้านหลังผมนี่คือ โอลิมปิค เด มอนจูอิกนะครับ หรือว่าเอสตาดิโอเดยุยกอมปันส์นะครับ บรรยากาศคึกคักมากนะครับ เพราะว่านี่คือเกมใหญ่การเจอกับบาเยิร์นมิวนิกแล้วปีนี้บาร์ซ่าฟอร์มดีมากนะครับ ดูบรรยากาศกันนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มารักษาความปลอดภัยกันอย่างเข้มข้นนะครับ เพราะว่านี่คือเกมใหญ่นะครับ อาจจะมีการปะทะอาจจะมีเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็ได้นะครับ เอาละ อยู่ไม่ไกลแล้ว เดี๋ยวจะไปแล้วครับ ไม่เคยเห็นโอลิมปิค เด มอนจูอิกในมุมยามค่ำคืนแบบนี้นะครับ โอ้โห ก็ต้องบอกว่าสวยมากนะครับ สวยมากจริง นะฮะ โอ้ บรรยากาศดีมาก แหมเป็นเกมที่สมบูรณ์แบบจริงๆนะครับของบาร์เซโลนาครับถล่มบาเยิร์นมิวนิกไปขาดลอย เกินคาดจริงๆนะครับ4-1 แล้วก็แฮตทริกฮีโร่ครับราฟินญ่าวันนี้ร่างทองอีกแล้วนะครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ราฟินญ่าเล่นได้ดีมากๆส่วนตัวผมให้10คะแนนเต็มเลยครับโดยเฉพาะจังหวะจบจังหวะไปกับบอลเนี่ยเฉียบคมมาก ส่วนคนอื่นๆจริงๆต้องบอกว่าวันนี้บาร์เซโลน่าเล่นดีกับทั้งทีมเลยนะครับ แบ็คขวาชูซุงเด้นี่ก็เติมเกมตลอดไม่ค่อยมีจังหวะผิดพลาดบาคูบาซี่เก็บได้หมดเลยนะครับอีโกมาติเนสอาจจะมีจังหวะ กักๆอยู่บ้างแต่โดยภาพรวมถือว่าทำได้ดีตามมาตรฐานอเลคานโดบาเร่ปรีปาร์ตนะครับอาจจะไม่ถึงกับชัวร์มากนักแต่ความเร็วความคล่องก็ถือว่าทำให้บาร์เซโลน่ามีเกมทางกราบซ้ายที่ค่อนข้างดีนะครับ ตรงกลางโอ้โหเปดรีสุดติ่งกระดิ่งแมวเหมียวจริงครับจังหวะครองบอลครอบครองบอลเกี่ยวบอลหลบบอลโอ้โหครับ perfect จริงๆนะครับอีกคนหนึ่งที่ขยันนะครับไล่กัดไล่ ขยี้แดนกลางของบาเยิร์นมิวนิกสีจูหมัดเลยก็คือมาร์กาซาโดนะครับ ลามีนยามาลโอ้โหมาเห็นกับตาแล้วยอมรับจริงว่ามหัศจรรย์นะครับลูกเปิดลูกอะไรจังหวะครองบอลเนี่ยนิ่งเกินวัยแล้วก็เทคนิคสูงมากครับโดยเฉพาะจังหวะที่เปิดให้กับทางด้านของราฟินญาหลุดเข้าไปยิงเนี่ยนะครับโอ้น้ำหนักทิศทาง vision ในการอ่านเกมก็สุดยอดมากๆนะครับโดยภาพรวมนี่เป็นเกมที่ perfect มากๆสำหรับบาร์เซโลนาครับ ถล่มบาเยิร์นมิวนิกไป4-1 และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศนะครับการเดินทางไปชมเกม ของบาร์เซโลนาที่สนามโอลิมปิค เด มอนจูอิกครับ